นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งใครหลายๆคนมาก็ต้องมานะครับ นี่นะครับเป็นเมนูอาหารของที่ร้านกาแลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เรียกว่ามาก็ถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าที่ร้านนี้มีสินค้าที่เรียกว่าอะไรบ้าง อาหารอะไรบ้าง ของคาวของหวาน หรือไม่จะเป็นพวกต้มยำอะไรก็มีหมดเลยนะครับ ดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปถึงที่ร้านนะครับ อยากจะกินแกงผัด ผักหรืออะไรนะครับมีหมดนะครับ ที่นี่นี่เขาเรียกว่ารวบรวมทุกอย่างทุกสไตล์ไว้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งกาแฟนะครับ แล้วก็มีทั้งน้ำสารพัดอย่างเลยนะครับ และรวมไปถึงยังมีขนมหวานด้วยดูเลยครับ เฉพาะน้ำนี่มีเยอะมาก มีอะไรที่หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราไปถึงคือเรามีครบหมดนี่ครับขนมหวานเค้กเคิร์กก็ถือว่าเป็น อะไรที่โอเคอยู่นะครับ เนี่ยผมก็ได้ลองได้ทานไปแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ยหลังจากที่ดูเมนูเสร็จนะครับ เราก็จะให้ดูว่าอาหารเนี่ยที่เราสั่งมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โอเคนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่านี่ครับเป็นชานะครับที่สั่งมาลองกินหอมใช้ได้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าที่นี่ชาค่อนข้างโอเคมาก นี่คือเป็นอาหารนะครับ คือเป็นเห็ดสดอันนี้นะครับ ขอบอกว่าเยี่ยมมากนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ นี่ก็โอเค อันนี้ก็ธรรมดาธรรมดาแต่ก็โอเคนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ก็โหอันนี้แซบแซบแซบปลาช่อนนะครับปลาช่อนแซบ โอ้อันนี้นี่ <laughs> กินคนเดียวหมดเลยมั้ง <laughs> อันนี้ใช้ได้ครับ นิ่มดี หมูเตะอ้าวได้เวลากินแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง เรามาชิมกันดีกว่า หนึ่งนุ่ม รสชาติกลมกล่อม ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า very yummy yummy ถ้าใครมาที่นี่ก็คงต้องสั่งอันนี้กิน อร่อยจริงๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อไปว่ามีอะไรบ้างนะ อาหารชิ้นต่อไปเมนูต่อไปก็คือ เห็ดหอมสดน้ำมันหอย ก็โอเคนะ มันเหมือนก็เอาเห็ดเอาน้ำมันหอยไปใส่ก็แค่นั้นแหละ เมนูนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่ภัตตาคารนี่ร้านอาหารนี้นะ เขาเรียกว่า ไก่กาเล่ เรามาดูว่าไก่กาแลของที่นี่ อร่อยแค่ไหน I want to say that is a signature of this food in this restaurant นะ It's called ไก่กาแล or กาแล chicken. Okay, I will try it. ไก่ ว้าว โอเค Taste is look like a chicken นะ มันก็เหมือนกับเอาไก่เนี่ยแหละครับ มาใส่ซอสอะไรสักอย่าง แต่มันก็โอเคอะนะ แค่นี้ก่อน You know บ๊ายบาย I will go to eat now. Okay, talk to you later.